คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังครับเอ่ยชื่อวิศิษฐ์ ปรียานนท์ขึ้นมาเนี่ยหลายท่านต้องบอกว่าคุ้นเคยมากๆนะครับแน่นอนครับเขาเป็นนักเขียนหนุ่มที่มีอนาคตสดใสมีผลงานมากมายครับแล้วก็ถ้าในตามเวทีประกวดต่างๆเนี่ยเราจะได้ยินชื่อเขาบ่อยๆนะครับซึ่งล่าสุดนี้ก็คือการประกวดวรรณศิลป์อุเชนีครั้งที่ห้าในหัวข้อหนึ่งชีวิตคำหนึ่งเนี่ยนะครับก็คุณวิศิษฐ์ ปรียานนท์หรือคุณบอยเนี่ยนะครับก็ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดด้วยแล้วก็เขาก็ได้รับรางวัลประเภทกวีนิพนธ์นะฮะระดับประชาชนและเป็นรางวัลรองชนะเลิศจากผลงานชื่อกลิ่นเข็มในอกแม่นะครับแล้วก็จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าวิศิษฐ์ ปรียานนท์ก็ได้รับรางวัลจากการประกวด Seven Book Award จากบทกวีนะฮะเป็นกวีนิพนธ์ชื่อแม่น้ำต่างหากสร้างสะพานนะครับหลายท่านคงเคยได้ยินชื่อนี้มาแล้วนะครับวันนี้ครับรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากคุณบอยนะฮะวิศิษฐ์ ปรียานนท์มาพูดคุยกับเราในหลายๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นที่มาที่ไปของผลงานชิ้นล่าสุดของเขานะครับกลิ่นเข็มในอกแม่รวมไปถึงหนังสือหรือว่าผลงานที่เคยเขียนมานะครับและที่สำคัญที่สุดครับวันนี้บอยจะบอกเราว่ากำลังเขียนงานอะไรอยู่นะครับซึ่งน่าจะเป็นงานที่แสดงตัวตนของเขามากที่สุดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราครับบอยวิศิษฐ์ ปรียานนท์สวัสดีครับบอยครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณ ครับผมขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศนะครับสำหรับการประกวดรางวัลวรรณศิลป์อุเชนีนะครับพูดถึงชิ้นนี้ครับบอยครับเนื่องจากว่าเป็นรางวัลที่เพิ่งประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็อยากจะขอให้บอยเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของงานชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อ ในชิ้นกลิ่นเข็มในอกแม่เนี่ยครับก็ที่มาที่ไปก็คือมันมันมันผนวกพอดีกับสถานการณ์ตอนนั้น
ครับ
ซึ่ง เอ่อ เป็นในภาวะมันเป็นการเล่าถึงเข็มวัคซีนนะครับ
อ๋อครับ
กลิ่นเข็มนี่คือเข็มวัคซีน
ครับ
ก็ก็เข็มแรกอะเข็มแรกที่ที่ที่ผู้คนก็ คือมันอยู่ในภาวะที่ทุกคนหวาดกลัวความเป็นกับความตายอยู่ใกล้กันนู่นนั่นผมก็เสพข่าว
ใช่ อืม
ฟังโน่นนี่นั่น ทุกคนก็หวาดกลัวนี่นั่นนะครับ
ครับ ครับ
แต่พอ พอมาอีกมุมนึงเนี่ยเอ้ย ประชาชนพลเมืองนี่ก็ เหมือนแย่งชิงกันนะครับแบบ
อืม
เข้าถึงบ้างไม่ถึงบ้างโน่นนี่นั่นอ่าแต่ในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย สังขบุรีเนี่ยชายขอบเนี่ยมันมีอีกอีกอีกชั้นหนึ่งไปอีกที่
ครับ
ที่เขาไม่ไม่สามารถ มีสิทธิ์มีเสียงอะไรได้เลยประมาณนี้ครับที่ที่ผมรู้สึกอ่ะ
อืม อืม
เพราะว่าพอเข็มแรกเข็มแรกกันมาเนี่ยคือเขาเขาจะฉีดให้ ให้คนที่มีมีบัตร อะไรแบบนี้ครับ
ใช่ๆ ใช่อืม
เข็มแรก อันนี้คือพูดพูดถึงเข็มแรกนะครับแต่พอหลังจากนั้นมันก็คลี่คลายเพราะว่า
ครับผม
วัคซีนเข้ามาก็ทั่วถึงนู่นนั่นแต่ว่านี่เป็นเป็นเป็น แรงบันดาลใจแรกที่ผมปิ๊งขึ้นมาเพื่อจะเขียนแล้วก็มันประสบประจวบเหมาะกับว่า
อืม
อุเชนเนี่ยหัวข้อมันคือหนึ่งชีวิตคำหนึ่งไง
ครับ
ผมก็เลยเออเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ที่ ควรจะถูกคำนึงด้วยหรือเปล่าอะไรเนี่ยผมก็เอย
อืม
อยากจะเล่าถึงก็เลยหยิบจับมา
ครับ
มาเล่ามาเล่าถึงครับประมาณนี้ครับ
ครับผม อืม เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็สอดคล้องนะครับคุณผู้ฟังครับ ผมว่าสิ่งที่บอยตีโจทย์หนึ่งชีวิตคำหนึ่งของ อ่า การประกวดครั้งนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็นำมา อ่า สะท้อนสิ่งที่เราในฐานะผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เป็นคนในเมืองนะฮะ แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยชายขอบเป็นยังไง แล้วก็สิ่งที่บอยสะท้อนออกมาเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งนั้นครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับ นักเขียนหลายๆคนก็ได้หยิบมานำเสนอเอาไว้เป็นระยะระยะรวมถึงงานของบอยเอง ถ้าคุณผู้ฟังติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าเขาจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับคนชายขอบเนี่ยครับ ที่สังขบุรีสะพานมอญที่ ในบริเวณตรงนั้นแหละนะฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนก็จะรู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมีชีวิตมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้วิศิษฐ์ ปรียานนท์เขียนงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ คราวนี้ครับบอยครับอยากจะคุยนิดนึงครับว่าเอ่อบอยสนใจเรื่องงานเขียนเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อครับก็เริ่มมาตั้งแต่ม ห้า เอ้ยมัธยมปลายครับ
ครับผม
ปลายก็เนี่ยแหละเริ่มจากเจอ วิชาภาษาไทยครับก็ ครู ผมเรียนวิชาภาษาไทยครับขออนุญาตเอ่ยชื่อคือครูสาธรดินสุวรรณแกก็
ครับ ครับ
ฝึกให้เขียนให้ให้อ่านนะครับแนะนำผมก็เริ่มฝึกกับแกตั้งแต่นั้นแหละครับผมก็เลยไปได้ฉันทลักษณ์ก็
อืม
ก็ค่อนข้างแม่นยำอยู่ครับฉันทลักษณ์
ครับผมอืม
แต่ ใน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 ความพอใจของผมตรงวงเล็บว่าแม่นยำในความพอใจของผม
ครับครับ
ประมาณนี้ครับนั่นแหละผมก็เลยได้ทักษะมา แล้ว
อืม
ตอนหลังก็มาแตกยอดเป็นกรปรงกรเปล่าอะไรเนี้ยพอเราเราอ่านมากขึ้นเราเห็นอะไรมากขึ้นเราก็
ครับ อืม
พัฒนาคลี่คลายไปแต่ก็ไม่ได้ลืมรากฐานที่ตัวเองมีอยู่ก็ก็ต่อยอดไปด้วยครับ
ครับผม ดีครับ ดีมากๆเลย แล้วคราวเนี้ยเริ่มส่งงานประกวดจริงๆเนี่ย จริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่ครับบอย
ส่งมาตั้งแต่เริ่มฝึกเขียนเลยครับ
อืมอืม
ก็ส่งไปเรื่อยครับพันธุ์พงพันฟ้าส่งแต่มัธยมครับ
ครับผม
ก็ส่งรอบมาเรื่อยไม่มีไม่ไม่อะไรแต่ก็พอมีจังหวะก็เขียนก็ส่งแต่ว่าเอ่อสมัยเรียนเนี่ยผมเขียนของผมอยู่แล้วครับแต่ส่งบ้างไม่ส่งบ้าง
อืมอืม ครับ อืม ครับผม
หรือมติชนเนี่ยเอ่อกวีกวาดนะครับผมก็ส่งแต่ยังไม่เคยผ่านผมก็ส่งไปสมัยเรียนก็ฝึก
ครับ อืม อืม
ระหว่างฝึกแล้วก็ส่งไปพิจารณาไปทดสอบตัวเองด้วย
ครับ
ไม่ผ่านก็นะครับแล้วก็พอมันมันผ่านมาเนี่ยพอช่วงหลังเนี่ยแหละผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตกผลึกขึ้นการคิดหรือการอะไรของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าชัดเจนขึ้น
ครับ
อะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยส่งดอกออกผลมา
ครับ อืม อืม ใช่ น่าสนใจครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าการบ่มเพาะนะฮะ ต้องค่อยๆบ่มเพาะ ต้องค่อยๆสร้างมันขึ้นมาใช่ไหม แล้วคุณผู้ฟังครับ เมื่อกี้เนี่ยก่อนเราจะเข้ารายการเนี่ยเราได้คุยกับบอยครับว่าในช่วงชีวิตของนักเรียนมัธยมคนหนึ่งที่ค่อยๆ เอ่อ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาในเชิงของการเขียนงานกวีนิพนธ์หรือว่างานเขียนสร้างสรรค์อื่นๆเนี่ยนะฮะ บอยได้พบกับนักเขียนท่านหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดจุดพลิกผันในชีวิต แล้วก็ทำให้เขาเลือกที่จะเดินทางในเส้นทางของวรรณกรรม บอยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
จริงๆก็จริงๆผมก็ผมก็มาของผมอยู่แล้วนะผมไปของผมเพียงแค่มาเจอพี่พี่เขาก็คือพี่พี่เจเดชกำจรเดช
ครับ ครับ
ก็ก็คือจริงๆผมก็เริ่มอ่านหนังสือในปีที่พี่เขาได้รางวัลซีไรต์ด้วยครับก็คืออย่างเช้าร้อนดึกกว่าจะนักจิตกาแฟ
ครับ ใช่
ทุกวันนะครับเออก็มาเจอพอมาเจอแกก็รู้สึกสนุกหรือยังไงไม่รู้นะ
อืม
หรือโชคชะตาหรือยังไงไม่รู้ผมก็เออได้ผูกพันกับแกแล้วก็นั่นจะไปโน่นมานี่
ครับ อืม
เจออ่าบ่อยครับ
ครับ
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันเรื่อยแลกเปลี่ยนกันบ่อย
อา การได้พบกับนักเขียนหลายๆคนใช่ไหมมันก็ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนทางความคิดนะครับ
ผมก็จะได้เจอแล้วก็เจอ ใช่ครับ
ได้ศึกษาเรียนรู้ คือการอ่านผลงานอย่างเดียวมันก็ดีใช่ไหมครับบอยครับ แต่ว่าถ้าเราได้พบตัวตนตัวจริงๆของเขาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราได้ เอ่อ รู้จักนิสัยใจคอ เอ่อ สีหน้าค่าตาต่างๆมากขึ้นใช่ไหมครับ ครับบอยครับ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากถามก็คือว่า บอยเนี่ยมารู้จักกับบ้านแม่น้ำได้ยังไงครับ
เออพอเรียนจบมหาลัยเนี่ย ผมก็อยากแสวงหาแบบคนหนุ่มอะครับ พอดีพี่เจเดชกำจรเดชแกก็ชวนขึ้นมาสังขละบุรี ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ที่นี่ แต่คิดแค่ว่ามาเที่ยว มาเปิดโลกทัศน์ประมาณนี้ครับ แต่พอมาแล้วก็ประจวบเหมาะว่าบ้านแม่น้ำกำลังสร้างพอดีครับ ผมก็เลยอยู่ช่วยดูแล แล้วก็อยู่ยาวมาจนทุกวันนี้ครับ บ้านแม่น้ำเนี่ยผมว่ามันเป็นพื้นที่ของการทำงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริงนะครับด้วยบรรยากาศ ความเงียบความสงบ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแม่น้ำสะพาน ผู้คนความหลากหลายทาง เชื้อชาติชาติพันธุ์ อะไรแบบนี้ผมว่ามันมันมันเอื้อ ต่อการทำงานนะครับ แล้วก็ พี่ๆที่มาอยู่มารวมตัวกันที่นี่ เขาก็ แต่ละคนก็ทำงานไง ตื่นมาในชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะเห็นวงจรของแต่ละคนเออคนนู้นก็ทำงานคนนี้ก็ทำงานมันก็เลยเออ มันก็เลยผลักให้ผมต้อง ทำงานของผมด้วยไม่ว่าจะอ่านจะเขียนเนี่ยเออเราก็จะแบบ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหมดวันแล้วนะ อะไรประมาณนี้ครับเฮ้ยวันนี้ อ่านอะไรบ้างเขียนอะไรบ้างอะไรแบบนี้เราก็เราก็ต้องทำนอกจาก งานประจำที่เรา ช่วยดูแลที่พักแล้วนะครับหมายถึงว่าพอเวลาว่างเนี่ยผมก็จะปลีกมา อ่านมาเขียนอะไรแบบนี้แบบนี้ของผมครับประมาณนี้ครับผมว่า เป็นเป็นโชคดี ที่ผมได้มาอยู่ในแวดล้อมของการอ่านการเขียน ของคนทำงานนะครับ อะไรแบบนี้มัน มันส่งพลังเป็นต้นแบบเป็น ทำให้ผมก็ได้คิดได้เขียนทำงานของผมเช่นกันนะครับรู้สึกไม่โดดเดี่ยวครับประมาณนี้ครับ
ครับผมอ่ะคราวนี้มาถึงอ่าสิ่งที่เราอยากจะพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับนั่นก็คือว่าจริงๆเนี่ยบอยเขียนงานมาก็เยอะนะฮะถ้าพูดจริงๆนะนับไม่ถูกเหมือนกันนะผมไล่ดูเร็วๆเมื่อกี้ในบางชิ้นผมเห็นแล้วผมก็อดยิ้มไม่ได้นะเออมันตรงกับชีวิตในช่วงวัยรุ่นของผมเหมือนกันนะ <laughs> นะคราวนี้มาถึงผลงานอยากจะถามว่าที่บอยเขียนมาทั้งหมดเนี่ยเออมีชิ้นไหนที่เรียกว่าเออชอบที่สุดไหมคือถ้าถามว่าชอบเนี่ยก็คงชอบทุกชิ้นแหละนะฮะแต่ถามว่ามีชิ้นไหนที่ชอบมากที่สุดไหม
ก็ต้องตอบแบบอาจารย์ว่าผมก็ชอบลูกชิ้นแหละครับที่ผมเคี่ยวกันออกมาแต่ถ้าถ้าถ้าจะให้เล่าสักชิ้นก็
ครับ ครับ อ้าว
เอ่อชิ้นไหนดีเอา
เอาเลย
ชิ้นนั่นดีกว่า ฝูงนกในจำนวนนับครับ
อ่าครับผม
อยู่ใน จำชื่อเล่นไม่ได้ครับรางวัลเปลื้องวรรณศรีครับ
อ่าได้รางวัลเปลื้องใช่เล่มนี้เรื่องนี้ได้รางวัลเปลื้องใช่ใช่ใช่เอาเลยครับผม
ที่ที่ ใช่ใช่ครับ เอ่ออันเนี้ยผมผมก็ คือในพื้นที่ที่ผมดำรงชีวิตอยู่เนี่ยผมก็จะไปพบปะผู้คน
อืม
หลากหลาย
ครับ
ถือว่าหลากหลายเพราะว่า
ครับ
ออกไปโน่นมาเนี่ยลงไปตามพี่ๆเขาไป
ครับ
แล้วก็ไปเจอ ยายยายคนหนึ่งตอนนี้แกก็เสียไปแล้ว
ครับ
ยายแกเป็นกะเหรี่ยงเป็นแกแกก็
ครับ
แกก็ วันที่ผมเจอแกเนี่ยวันวันวันที่ผมเจอแกเนี่ยฝนตก ฝนตกแล้วก็ผมเนี่ยถือถือร่มอยู่จะ
ครับ อืม
จะข้ามถนน แต่ผมแกเดินมาเนี่ย เอามือไขว้หลังมาเดินมาเดินอาการมือลอยมาแล้วก็
ครับ
ผมก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปแกแค่ก็จังหวะที่แกเดินผ่านหน้าไปนะครับแกก็ไม่ได้มองผมนะทั้งที่เราสนใจแกจังหวะนั้นมันคล้ายๆว่าผมต่างหากที่มีตัวตนไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ครับ อืม
ไม่ใช่เออไม่ใช่เขา ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ที่ที่ไม่ถูกนับหรืออะไรเนี้ย
ใช่ ๆอืม
แต่มุมเนี้ยผมก็เลยเอาเอามาเขียนเขียนถึงถึงถึงยายคนเนี้ยเอามาแต่งเอามา fiction
ครับผม
ไม่ใช่ครับก็คือ เขียนว่าเขียนประมาณว่า พอแกเดินผ่านเนี่ยข้อมือข้อมือยายนะครับมันมีแบบ รอยสกอตเทปเขาเรียกอะไรสีขาวที่ เหมือนปิดบาดแผลนะครับ
อ๋อ ครับผมครับผม
ผมก็เลย ผมก็เลยจินตนาการว่าแกกลับมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่าอะไรเนี้ยผมก็เลย
อา
มามาผูกเป็นผูกเป็นเรื่องแล้วก็เล่าขึ้นมาเป็นเป็นกวีนิพนธ์ชิ้นหนึ่ง
อา ครับ อืม ๆ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
เนี่ยเพื่อที่จะเพื่อที่จะ สะท้อนหรืออะไรบางอย่างถึงกับให้เห็นถึงคนคนหนึ่งที่ที่เขามีมีตัวตนอยู่แต่ไม่มีอยู่อะไรเนี่ยครับ
ครับ
นับ
อืม
น่าจะเป็น ผมก็เคยอ่านนั่นไง ลองทีแยครับปรัชญาที่อาจารย์ เชลเจริญศรีโนรานเรียบเรียง มา
ครับ
ผมเคยอ่านแล้วก็ เอ่อ จำได้เราเราว่า นับเพื่อที่จะไม่ถูกนับอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยผมก็เลยเนี่ยแค่เนี้ยอ่า
อื ม
วรรคสองวรรคเนี่ย มุมมุมความคิดเนี่ยผมก็หยิบมาเล่าเป็นชิ้นนี้ครับ
อืม
ประมาณนี้
อืม ครับ คุณผู้ฟังครับ ฟังแค่นี้เนี่ยก็น่าอ่านแล้ว เราต้องตามหาอ่านครับ งานชิ้นนี้อาจจะกระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ เพราะว่าบอยเนี่ยเป็นต้องเรียกว่าเป็นสายประกวดคนหนึ่งนะ อย่างที่บอยเล่าให้ฟังเนี่ย ป่าพานแว่นฟ้าก็เคยส่งนะครับ รางวัลเปื้องวรรณศรี รางวัล เรียกว่าแทบจะทุกเวทีที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะ รวมถึงผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าแอบส่งบรรณาธรมาหรือเปล่านะ คราวนี้คุณผู้ฟังครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าบอยเนี่ยเขียนงานมาเยอะอย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะครับ หลายเวทีมานะ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ จริงๆเนี่ยนักเขียนนะก็เหมือนกับว่าเออพอเขียนงานไปได้ลงประกวดได้ได้ลงพิมพ์บ้างไม่ลงพิมพ์บ้างอะไรก็ตามเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมเชื่อนะครับว่านักเขียนทุกคนเนี่ยก็มีความฝันว่าจะมีผลงานรวมเล่มใช่ไหมซึ่งบอยก็มีความฝันอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับขณะนี้ได้ยินว่าบอยเนี่ยกำลังเตรียมเล่มต่อไปอยู่ใช่ไหม
น่าจะเป็นเรียกว่าเล่มแรกอย่างเป็นทางการดีกว่าครับ
อ่า ครับผม
เล่มแรกอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับเออเป็นยังไงคือเล่มนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างเท่าที่มันขึ้นโครงมาในใจเราเนี่ย
ก็คือผมมีต้นฉบับ ที่เป็นต้นฉบับ เนี่ยสองเล่ม
ครับ
ก็ที่ได้รางวัลเซเว่นบุ๊กอวอร์ดเยาวชนหนึ่งเล่ม
ครับครับ
แม่น้ำต่างหากข้อสะพานแล้วก็ที่ได้ยังไทยอาร์ตอวอร์ด
ครับ
อีกหนึ่งเล่ม
ครับ
ครับเนี่ยมีสองแล้วก็ที่ผมเขียนเพิ่มมาแล้วก็ผมจะเอาทั้งหมดนะครับมารวมเป็นหนึ่งเล่มใหญ่เพื่อที่จะเสนอที่ที่บรรณาธิการสำนักพิมพ์
อืม ครับ ครับเออนะ
นี่แหละครับ
แล้วตอนนี้ถามหน่อยว่าไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเล่มใหม่เนี่ยเล่มเล่มล่าสุดตัวเองเนี่ย
เนี่ยที่ผมกำลัง อ่า ทีแรกทีแรกก็แปดสิบเก้าสิบนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือห้าสิบเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ผมผมพอผมมาดูเนี่ยพอผมมาดูงานเนี่ยผมชิ้นไหนผมไม่พอใจผมหยิบหยิบออกเลยครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็เขียนใหม่ต้องผมผมก็ต้องเคร่งครัดกับตัวเองด้วยคือถ้าถ้าผมไม่ไม่พอใจเนี่ยปล่อยงานไปผมก็รู้สึกว่าคนอ่านก็ไม่น่าจะชอบนะเพราะว่าเราเองก็ยังไม่เต็มที่กับมันนะครับ
ครับ
คือถ้าถ้าชิ้นไหนผมยังรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่พอใจในความรู้สึกผมก็จะเก็บไว้ก่อนเขียนใหม่หรือหรือมาเกลาหรือมาอะไรแบบนี้ครับ
อืม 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 ครับผม อา
ผมก็อยากให้มันพร้อมที่สุดในความรู้สึกของผมก่อน
อา ใช่ๆ
ในเบื้องต้น
ครับผม จริง ๆ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะนะครับ คือ เอ่อ เผลอ ๆ เนี่ยผมได้ยินมาจากนักเขียนบางคนนะครับว่า เผลอ ๆ นะ อ่า ร้อย เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ แค่นั้นน่ะ แล้วก็เขียนเพิ่ม ใช่ไหม เพื่อให้มัน
ครับ
ได้ปริมาณ แต่ปริมาณก็มาพร้อมกับเรื่องของคุณภาพด้วยเนาะ ที่สำคัญมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เออ ถามหน่อยสิ เล่มเนี้ยในใจคิดว่า กะว่าจะออกจากมือเราไปสู่มือ บก. เนี่ยได้สักเมื่อไหร่?
ผมตั้งใจไว้ภายในปีนี้ครับภายในต้นปีนี้ด้วยซ้ำ
ภายในต้นปีนี้ใช่ไหม?
ภายในภายในไม่ภายในไม่เกินครึ่งปีนี้
ครับผม
ที่ผมตั้งใจแล้วนะครับ
ครับผม เออนะ
แต่ แต่ไม่รู้มันจะลุล่วงหรือเปล่าก็ต้อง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 ลุ้นกับตัวเองด้วยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้อะนะครับว่า เออ ยังไงก็ถ้าคิดว่ากลั่นกรองมาอย่างดีแล้วเนี่ยนะ ส่งไปถึงมือบก. บก. ก็คงจะช่วยขัดเกลาให้เราด้วยอีกทีหนึ่งอะนะฮะ แล้วก็ผม
ครับครับนั่นนั่นเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งกระบวนการหนึ่งที่ที่
อีกขั้นตอนหนึ่งใช่ ๆ แต่ผมเชื่อนะครับว่ายังไงเนี่ยภายในปีนี้เนาะ ปี หกห้า เนี่ย เราน่าจะได้ต้อนรับผลงานชิ้นแรกของวิศิษฐ์ ปรียานนท์ ผมเชื่ออย่างนั้นนะนะฮะ นะ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม อันนี้บอยคิดว่ามีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมให้ผู้ฟังได้รู้เพิ่มเติมอีกไหม
เนื้อหาที่ที่ผมจะเล่า
ครับ
ในเล่มที่ที่เล่มแรกที่ผมตั้งใจไว้เนี่ย
ครับผม
ก็ก็จะจะเล่าพวกผู้คนที่ผมไปปฏิสัมพันธ์นะครับเป็นหลักตัวละคร
อืมอืมครับ
ที่ผมไปเจอ
ครับ
เรื่องเล่าของพวกเขา
อ่า
มุมมุมที่โดนไม่ถูกมองเห็นถูก
เออ
เอารัดเอาเปรียบถูกอะไรแบบนี้ทั้งจากทางการหรือกระทั่งชาติพันธุ์ด้วยกันเองที่ที่ผมไปเห็นมาเพราะว่าเพราะว่าพอพอก็จริงเนี่ยพอมีจังหวะเขาก็กดขี่กันเองอะไรแบบนี้ครับ
ครับ อืม อ๋อ ครับ
คนที่มีจังหวะมีโอกาสมากกว่าก็จะไม่ไม่ไม่มองข้างล่างคือคือเท่ากันเท่ากันที่ผมเท่ากันนี่หมายถึงว่าเราขึ้นไปเท่าเขาหรือเปล่าแล้ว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 ถ้าเราลงไปเท่ากับข้างล่างได้ไหมอะไรแบบนี้
อืม
นี่คือสิ่งสิ่งที่ผมที่ผมกบคิดอยู่กำลังกบคิดอยู่
ครับ ครับ
การการเท่ากันอะไรแบบนี้ครับ
อืมเออ นะเป็นเป็น
ที่ที่ที่ผมมอง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะว่า จริงๆแล้วแหละมันเท่ากันจริงไหมนะ
มาเป็นอีกแง่มุมซึ่งหนึ่งซึ่งจริงนะครับซึ่งผมผมมองว่าจริง
ครับ อืม
ถ้าผมนำเสนอมา ถ้าเกิดว่าใครจะแย้งว่ามันไม่จริงแล้วก็ก็ว่ากันไป
ใช่ใช่
ก็ยินดี
เออนะ
ครับ
นี่ก็คือ เอ่อ เสียงของกวีหนุ่มนะฮะ จะต้องว่าอย่างนั้นก็ได้จริงๆเนี่ย บอยไม่ได้เขียนแต่บทกวีอย่างเดียวคุณผู้ฟังครับ บอยเขียนงานหลายๆประเภทมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในใจเขาคือนะฮะ การนำเสนอมุมมองที่ต้องเรียกว่าในมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้มอง หรือว่าอาจจะมองไม่เห็นมองข้ามไปจะด้วยเหตุผลใดก็ตามมายาคติใดๆก็ตามนะครับ แต่วันนี้ครับ วิศิษฐ์ ปรียานนท์เขาได้ทำให้เราได้รับรู้บางมุมที่อาจจะเรียกว่าบางคนอาจจะเรียกว่าแหมมันชอกช้ำระกำใจมันเป็นเรื่องเอ่อร้ายเหลือเกินไม่อยากจะมองแต่มันคือความจริงครับมันคือความจริงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังไงก็ตามไม่ว่าจะในสังคมไหนเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นสิ่งที่กวีต้องการจะนำเสนอก็คือประเด็นที่มันเป็นความจริงที่แม้ว่าอาจจะฟังดูแล้วระคายเคืองบ้างหรือว่าบาดจิตบาดใจบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับตรงนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้บอยสร้างสรรค์งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับบอยครับเราก็เดินทางมาพอสมควรนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยบอยอยากฝากอะไรถึงผู้ฟังไหมครับ
ครับก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับฟังกันมาตลอดรายการนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากๆจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณบอยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะแต่ผมเชื่อว่าเรามีสาระอะไรให้รับฟังกันได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอยสร้างสรรค์งานเขียนงานดีๆให้เราได้อ่านต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆครับบอยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า หรือที่อีเมล writer at so center at gmail dot com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ